สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว โมกุลนี่เป็นโมกุลอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูกันเลย
Kick.
โมกุลมี5ร่างนะครับ แต่ผมมาซื้อมา2ร่าง โมกุลมันเก่งนะครับ นี่จับขา ก็มือ ไหนก็มือครับ เอาแล้วชึบ ชื่อ เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับ ตัวนี้ชื่อโมกุล นี่มาจากการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะคะ โมกุลมี5ร่างนะครับ นี่อันนี้ร่างที่2ผม อันนี้ก็ร่างที่1นี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ มันน่า อันนี้มันจะกำลังจัดการผู้ร้าย ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราเอามาแนบหูมันเอาตัวนี้มาแนบหูมันจะได้ยินเสียง เพลงด้วยนะครับ กดสวิตช์ตรงนี้ ดึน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 ฟรีฟรีชินดึน นี่ครับ นี่ อันนี้คือโมกุล มาจากเรื่องดราก้อนบอลนะครับ พ่อผมก็ชอบดูอาผมก็ชอบดู ผมก็ชอบดูด้วยครับ วันนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย